แชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนเพื่อนสมัครเล่น TikTok แล้ว แต่ทำไมเรายังไม่ได้แต้ม วันนี้ผมมีวิธีการเช็ค ง่ายๆนะฮะสำหรับคนที่แชร์ลิงก์ให้เพื่อนแล้วเพื่อนสมัครแล้วว่าเล่นหรือยังไม่ได้เล่นนะฮะเดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเพื่อนที่สมัคร TikTok กับลิงก์เรามาแล้วเนี่ยเล่นไปกี่วันแล้วเพื่อนเล่นแล้วทำไมเราถึงไม่ได้ วันนี้ผมมีวิธีมาตรวจสอบให้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ แล้วกดที่จุด กดที่รูปเหรียญนะฮะกดที่รูปเหรียญซ้ายมือบนนะฮะ ตอนนี้เป็นเหรียญ TikTok ไปแล้วสีทองนะครับผม กดเข้ามาแล้วเนี่ยครับ สังเกตเห็นข้างบนไหมฮะ รับสูงสุดถึง 80 บาทสำหรับเพื่อนแต่ละคนที่คุณเชิญ มันมีให้ดูวิธีนะฮะ กดตรงดูวิธีตรงลูกศรตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นี่ แล้วมันจะมาขึ้นที่หน้าวิธีการเชิญเพื่อนของคุณนะครับ ให้คุณลองเลื่อนลงมาข้างล่างครับ คุณจะรู้เลยว่าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ สมัครก็จริงแต่เขายังไม่เล่น เห็นไหมฮะ ข้างบนเนี้ย สองคนเนี่ย สมัครก็จริงนะครับ แต่เขายังไม่ได้เล่นครับผม เพราะว่า TikTok เนี่ยเขาจะมีข้อมูลให้เราทั้งหมดนะครับ ลงมาคนที่3เนี่ยครับ คนนี้เห็นไหม เขาเล่นไป 3 วันแล้วฮะ ผมก็จะได้ 180,000 แต้ม เดี๋ยวเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ คนนี้ฮะ เล่นครบ 14 วันนะครับ ฉะนั้นผมจะได้แต้มจาก พี่คนสวยคนนี้ ถึง 800,000 แต้มเลยนะครับ วิธีตรวจสอบมีแค่นี้ครับเพื่อนๆ ไงบ้างครับ วิธีเช็คง่ายมาก ฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถอนเงินผ่านพร้อมเพย์ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะครับผมเราจะไปดูฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เราไปดู วิธีการกันเลยนะครับ ว่าถอนผ่านพร้อมเพย์เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ให้เรากดตรง ไปที่หน้าเชิญเพื่อนนะครับ ตรงที่ถอนเงินนะฮะโอเค มาที่หน้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมกดถอนเงินเลยนะครับ กดปุ่มถอนเงินครับ แล้วเข้ามาเลือกจำนวนเงินครับ แล้วกดถอนครับ ปกติเนี่ยเวลาเรา จะถอนเงินตัว TikTok Reward เนี่ยเราจะต้องระบุ บัญชีที่เรา จะถอนเงินเข้านะฮะปกติแล้วตัวนี้คือผมผูกบัญชีไว้แล้ว ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ผูกนะให้กดตรงเพิ่มครับ ตรงมุมเพิ่ม แล้วมันจะขึ้นตัวพร้อมเพย์มาอย่างเงี้ยครับผม แล้วเขาจะให้เรา ใส่รายละเอียดเบอร์โทรศัพท์ หรือบัตรประชาชนครับที่เราสมัครพร้อมเพย์ไว้ จากนั้นเองตรงเนี้ยเขาจะมีให้กรอกข้อมูลครับ แล้วก็กดเชื่อมโยงบัญชี นะครับผม พอกดเชื่อมโยงปุ๊บ เราก็จะสามารถถอนเงินเข้าทางพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคารแล้วครับ ทำแค่นี้นะครับเพื่อนๆง่ายๆครับผม ขอบคุณครับ ที่ยังไม่ได้สมัครพร้อมเพย์ก็ สมัครแล้วก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอนได้เลยครับผม